สรุปผลการรณรงค์จิตตารมณ์มหาพจน์ในเทศกาล ปีคริสตศักราช 2023 ประเด็น การพลีกรรมในเทศกาลมหาพจน์ และการก้าวเดินไปด้วยกัน รณรงค์ร่วมกับคณะสงฆ์ นักบวชชายหญิง สภาอภิบาลฝ่ายสังคม องค์กรคาทอลิกในระดับวัด และคริสตชนตามวัด กลุ่มเป้าหมายผู้รับผลการรณรงค์ได้แก่ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา และผู้ทุพพลภาพ พิการ และยากไร้ในสังฆมณฑล วิธีการและกระบวนการรณรงค์เริ่มด้วย ไตร่ตรองสารมหาพจน์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซีส โดยคุณพ่ออเนกนามวงศ์ และสรุปผลการรณรงค์ ปีค.ศ. 2022 แนวทางการรณรงค์ ปีค.ศ. 2023 โดยคุณพ่ออภิชิตชินวงศ์ ให้พระสงฆ์รับทราบในเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นเจ้าอาวาสรับสื่อเพื่อใช้ในการรณรงค์ สื่อที่ใช้ในการรณรงค์ได้แก่ สารมหาพจน์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซีส สารมหาพจน์ของพระคุณเจ้าฟิลิปบรรจงชัยรา โปสเตอร์จากส่วนกลาง โปสเตอร์ ป้ายไวนิล แผ่นพับกลุ่มเป้าหมาย และกระปุกธารน้ำใจมหาพจน์ เริ่มรณรงค์ในวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน ค.ศ. 2023 วันอาทิตย์ในเทศกาล ทีมโมบายพระสงฆ์ เทศน์รณรงค์จิตตารมณ์มหาพจน์ จำนวน 13 วัด โดยทีมพระสงฆ์ 7 ท่าน ระยะเวลาในการจัดเก็บปัจจัยช่วงเทศกาลปัสกาจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม ค.ศ. 2023 โดยแต่ละวัดจะส่งปัจจัยไปที่สังฆมณฑล และคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ทุพพลภาพ พิการ และยากไร้ในเขตวัด ส่งข้อมูลให้กับศูนย์สังคมพัฒนา สรุปปัจจัยที่ได้รับจากการรณรงค์จำนวน 705,544 บาท มอบให้สภาพระสังฆราชจำนวน 282,218 บาท มอบให้กลุ่มเป้าหมาย 2 กลุ่ม ได้แก่ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา จำนวน 141,161 บาท และผู้ทุพพลภาพ ผู้พิการ และผู้ยากไร้ 63 คน จำนวน 141,057 บาท และมอบให้ศูนย์สังคมพัฒนาจำนวน 141,108 บาท เป็นค่าใช้จ่ายในการรณรงค์และสมทบเข้ากองทุนงานเมตตาสงเคราะห์ ส่งมอบปัจจัยให้กลุ่มเป้าหมายเดือนสิงหาคม ค.ศ. 2023 กลุ่มเป้าหมายผู้ทุพพลภาพ พิการ และยากไร้ในเขตวัด มอบให้เจ้าอาวาสวัดในวันเข้าเงียบเดือนสิงหาคม ผลที่เกิดขึ้นดังนี้ 1. กลุ่มองค์กรคาทอลิกระดับวัดและสภาอภิบาล มีส่วนร่วมในการช่วยกันสร้างกิจกรรมที่เป็นรูปธรรม 2. ช่วยให้กลุ่มคริสตชนมีความเข้าใจเรื่องคุณค่า ความหมาย นำจิตตารมณ์พระวรสารลงไปสู่ภาคปฏิบัติกับบรรดาเพื่อนพี่น้อง 3. กิจกรรมมหาพรตเป็นเครื่องมือสำหรับการกลับใจ การทบทวนตนเอง และการเข้าถึงรหัสธรรมแห่งปัสกาของพระเยซูเจ้า 4. กลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาสการช่วยเหลือด้านปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์